อีแม่ ปืดบาดเดียวโลด ปืดบาดเดียว ก็จะกะให้เลยให้มันพอ สุดท้ายโลด ให้บาดเดียวให้มันพอ สุดท้าย <coughs> แล้วก็จบ ปืดไปบาดเดียว มันก็ประมาณนี้แหละอีแม่เอ๋ย เพื่อมันสิเนาะ คือก็คือที่ลูกเว้าหั้นแหละ คันเป็นลูกแล้วลูกลูกบ่ขึ้นหยังว่าอีแม่น่ะสิได้หิ้วเอาลูกขึ้น มื้อที่เรามานะ ได้แต่สงสารแม่ในทางนี้ก็ได้ มันเป็นอะไร มันต่ำ ต่ำตึกเลย
ได้ยินแล้วเว้าแม่ละครับ
ตามนี่ตามตรงใดนี่ ตามตัวใด ตามคำใด
มันคำลาว่าแม่แม่สอนเราก็เลือกบ่ได้แล้วคำสิถึงกันความดีนำกันแล้วบัดหัวบัดนี้เหรอ
อืม <coughs> เบิ่งเบิ่ง ลูกฟังยังบ่ทันจบซ้ำเอื้อย ฟังเอื้อยทางสกลนครเลาเว้า
ก็แม่นแหละ แต่เราออกมาได้อะนะ พูดถึงนะ เพราะว่าคนมันถ้าเอาออกมา
เบิ่งลูกสิฟังไปเด้อ
เอาออกจาก ถ้าเราไปถึงเราปลอบใจเขาก็ ก็คือเว้าแหละว่าเขาอาจจะได้ตอนนี้เพราะเราปลอบใจเขา เขาใจแต่ว่าเขาบ่มีหมู่อะ เขากินคือเก่า
อืม
เพราะว่าเขาเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว เขารู้จัก
ถูกต้อง
เวลามันอาจสิช่วยได้ แต่ว่าแม่สอน เนาะ เราก็สิคิดอีกอย่างหนึ่งนะ แบบว่าเราก็สิตัดให้เรา เทื่อหน้าก็คือ อิหยังล่ะ โอ้ย เว้ายากจักหน่อย เว้ายากเดะ เรื่องแบบนี้ ก็เลยจะไปแนะนำจั่งใดก็แนะนำบ่ได้ เพราะว่ามันเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับผู้คน คือเราบอกเขา เรา เรา เอ่อ อธิบายให้เขาฟัง แต่ว่าเราปลอบใจเขาก็คิดได้ตอนนั้นแหละ ตอนที่เขาเขายิ้มหัวธรรมดา แต่พอเขาอยู่ผู้เดียวปั๊บ เขาก็จะเว้า คิดหลายๆอย่าง นี่แหละก็จั่งได้บอกว่า ให้โทรไปหาเลาดู๋ดู๋ ให้อยู่ใกล้ชิดเลา พาเลาไปหาหมอดู๋ดู๋ บ่ให้เลามาหาจั่งซี้นะ เลาสิคอยไปเอา เพราะแม่สอนเลาเป็นคน ขี้เกรงใจเขาแบบว่า ถ้าไผถามอิหยังก็สบายใจจั่งซี้นะ แต่ว่าลึกลึกเขาก็บ่จัก
ลึกๆน่ะเจ็บ
อันนี้ก็ขอโทษนำหลังนะ ก็คือว่าเขาก็ยังเด็กน้อย ก็อยากบอก ความรู้กับเขา เพราะว่าถ้าเขาเกินไปแล้วเขาสิเว้า
แม่น เอื้อยก็เว้าถูกหั้นแหละ ผมเอา อั่น คลิปเสียงให้ อั่น ผมเอาคลิปเสียงเอื้อยให้แม่ อีแม่ฟัง อีแม่ฟังจบ อีแม่ไห้ลูกเดียวครับเอื้อย เข้าไปเบิ่ง ถ้าเข้าไปเบิ่งในคลิปเด้อ มันจุก แม่นครับเอื้อย ตัวนี้น่ะสิโทษเด็กน้อยมันก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าเราก็เข้าใจอยู่ นั่นแหละจั่งว่าพาอีแม่ถอยออกมาก่อนนะ ตรงนี้นะเราก็ยังบ่ทันโทษมันดอก ขนาดเรื่องอีแม่ดูแลเทกแคร์มันป้อนข้าวป้อนน้ำมัน ที่ผ่านมาเรายังบ่ได้เว้าขึ้นมาเลยเรื่องนี้นะ เพียงแต่ว่าเราก็ เราก็เซฟเซฟกันไว้แล้วเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันก็เป็นชายแท้เนาะ มันบ่มีวันดอกว่าสิมามักกะเทยนั่นนะ อือ แต่ว่าความสุขของอีแม่เดะ แบบว่ามัน มันได้เข้าไปแล้วในจุดนี้นะ แล้วมันโง่บ่ได้เนาะแม่ มันเข้าไปแล้วเดะ โอ๊ย จักสิว่าแนวใด <sighs> ความคิดของกะเทยอะนะพี่น้อง เพศที่สามหั้นนะ หลายคนก็สิเข้าใจดอก แต่ว่าอีกหลายคนเขาก็อาจสิบ่เข้าใจว่าพวกเรารู้สึกแนวใดหั้นเดะ คันสิไปต่อมันแฮ่งก็เจ็บแหละ อีแม่แฮ่งก็สิเสียใจ คนคอยตอกย้ำก็มีเดะ อือ เอฟ ซี หลายคนก็ให้หยุดก็หยุดซะ พอส่ำนี้ ไผเบิ่งคลิปนะ ถ้าไผมาเบิ่งคลิปหรือว่าบักหรั่งเบิ่งคลิปก็เซาซะเด้อ กูบอกว่าเซาซะ บ่ต้องมา บ่ต้องมา อั่น <coughs> ขอคืนดีกับอีแม่ดอก ต่างคนต่างอยู่ซะ เห็นกันจั่งทักทายถามไถ่กันก็พอ อือ คันสูบ่ได้มักกะเทยแล้วสูก็ คันสูมักผู้หญิง สูมักแม่หญิง สูก็มักแม่หญิงไปบัดนี้นะ ก็พอส่ำนั้นซะ อีแม่เลาก็มีความสุขมาหลายเติบเนาะแม่เนาะ
โดย มีความสุขมาหลายเติบ
เออ อีแม่ก็ได้ความสุขตั้งหลายเติบ ก็ความสุขนำกันหั้นแหละ อืม อีแม่เลายังบ่ทันโทษ บ่ทันโทษ อ่า อีแม่ยังทัน บ่ทันโทษเด็กน้อยอันนี้นะ เพราะเด็กน้อยมันบ่ได้ผิดอยู่แล้ว เราเป็นคนที่อยากได้เขา
แม่น
เขาบ่ได้อยากได้เรา
แม่น
เราเป็นคนกระตือรือร้นที่แบบแล่นเต้นนำเขา เราอยากได้เขา
หาเอาหันนำเขาบ่
อือ แล่นใส่เขา เราพี้แหละผิด
ความผิด
เพราะฉะนั้นแล้วเราถอยเอง
ความผิดก็แม่นเฮาผิดบ่
แต่ว่าคันในกรณีสิไปคืนดี มันก็บ่คือบัดนี้นะ บ่คือแล้ว โดยเฉพาะบักเวีย คันมึงเข้ามาเบิ่งคลิปนะ มึงฟังกู มึงบ่ต้องมาสอหล้อแสแหล เว้านั่นเว้านี่ บักหรั่งก็ให้มันอยู่ของมันไป อีแม่เลาก็อยู่นำกูปกติ
แม่น อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
อืม หือ ไห้ปานนี้ยังว่าอุดมสมบูรณ์ พี่น้องเอ้ย แม่กู <laughs> อ่ะ มื้อคืนนี้บ่ได้นอนไห้ล่ะว่า
บ่คือ
ยืนยัน
โดย
อื้อเอื้อย
บ่เป็นหยังคืน
อีแม่ได้มาได้ยินเสียงเอื้อยโลด อีแม่โลดไห้ เพิ่นไห้ตรงที่ว่า โอ๊ย จักจุดใด <coughs> นี่ก็คือความเจ็บ คันเป็นเราก็ยังว่าเราไห้กว่านี้ เป็นเราน่ะนะ ฮักอัน ฮักหอมกัน อุ้มซมดมแก้มกันขนาดนี้ อยู่ในคลิปนะ เราถ่ายอันบางส่วนซื่อซื่อดอก นอกคลิปนะเขาฮอดสิกลืนกินหัวกันพู้น พี่น้องเอ้ย ความเขาฮักกันนะ อีแม่ก็นั่งไห้เฮิงเติบ ลูกก็เอิ้นยังบ่หันหลังมาอยู่ ฮ้วย ก็เลย
อันนั้น
กดกล้องมาเช็ดน้ำตาบาดเดียวโลดว่ะ บ่ต้องคิดอีก
อันยาง ย่างเข้ามาก็จะให้เห็นนะก็มาถ่ายกล้อง เปิดโทรมาเปิดกล้องก็
แต่ล่าสุดน่ะบักหรั่งน่ะทำนองแบบอยากขอ อยากง้ออีแม่เลยเดี๋ยวนี้ ง้ออยากขอคืนดี มันบ่คือเก่าแล้วหรั่งเอ้ย กูคันกูสิพาอีแม่ไปกูก็อายคนแล้วตอนนี้นะ เขาแนมทั่วบ้านหนองแต้ กูรู้สึกอายแหละเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมาเปิดกล้องแล้วมาหัว
อืม
มาหัวใส่
อืม ทางนี้ก็เลยใจอ่อนอยากโง่ไปหาผัว
บ่ว่า
เออ อดีตผัว
มาเกิดสงสารว่า
เออ ก็คนมันฮักกันแม่เอ้ย สิเฮ็ดแนวใดซั้นนะ สงสารเราหลายหลายกว่า แต่เฮ็ดแนวใดซะแม่ อนาคตต่อไป มื้อวานนี้เดะซั้นนะมันคือบ่ตอบซะ คันมันตอบแล้วก็แล้ว นี่มันบ่ให้คำตอบ
อืม
สิลังเลหาสิแตกหยัง
มันมีแต่ตอบว่าบ่จักนะ
อืม อันนั้นแหละเขาคือคำตอบ
แล้วก็มันให้บักเวียว่าบักเวียว่า
อืม
คันเราสิตอบว่าเลิก
อืม
จะเลิกเองมันนะบ่เลิกในกูได้ยินมันเหมือนกูสิผู้เดียวแต่มันก็บ่ได้ยินอีหลีดอกว่ามันก็
ก็เลยมาสงสารผัว
โดย
เศร้าแม่ เอฟ ซี บ่ได้เชียร์ให้เจ้า เอฟ ซี มีแต่บอกว่าพอแม่สอนเข้าวัดพู้น เบิ่งสังขารตัวเอง เข้าวัดโลด
แม่ใหญ่สอนนะคะวัดอยู่คุมื้อพี่น้อง
บวชชีซะ คันสิบวชชีเข้าไป พะย้านพระเดือดร้อนกับเณร
<laughs>
อืม ก็สิไปไล่จับกินพระอยู่ในวัด ปะสิบวชสีกากอบ เพิ่นว่าสิอยู่ไทยเป็นสีกากอบ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
อยู่ลาวเพิ่นแม่ใหญ่สอนบ่
<coughs> หลวงปู่ข้อยไปคือมาย้านแต่ว่า
อืม
ก็อยากไปปูเสื่อเฮียนเจ้า <laughs>
พี่น้องก็ส่ำนี้แหละ
อืมพี่น้องเอ้ยค่ะความอันนั้นก็ได้อยู่พี่น้องหักขึ้นมาเพิ่นย่างก็สิมาเล่นนำหมู่เพิ่นพัดมาโทรพัดเปิดกล้องให้เบิ่งพัด
อืม
มาหัวใส่พัด
ข้ออีก
คือสงสาร
โอ้
ข้อยสิเข้าไปเล่นนำหมู่เฮียเพิ่นน่ะ
แม่ <coughs> แม่
โดย
คนเราน่ะบ่จากเป็นก็จากตายแม่เอ้ย
อืม
คิดแนวนั้นแหละ
นั่นแหละ
บ่จากเป็นก็จากตาย
อืม
มื้อหนึ่งเขาก็สิจากเราไป มื้อหนึ่งเราก็สิจากเขาไป
และเพิ่นก็ย่างเทิงหัวเทิงหิมมาดอก ข้อยบ่เว้าแนวใดเจ้าก็ว่าเว้าเนาะมัน
อันในส่วนตรงนี้น่ะเด้อให้แม่คิดเองเด้อ ลูกบ่ได้บังคับเด้อว่า ลูกก็บอกอยู่ว่าเซาซะแม่ ลูกบอกแต่ส่ำนี้
อืม
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวแม่ ถ้าแม่บ่เซาก็แล้วแต่แม่เด้อ แต่ลูก ลูกอายคนแล้ว
อืม เศร้าอยู่ดอกแม่ก็ได้ แม่ก็ตัดสินใจดอก คิดสงสารดอก
เซาสูห้ามมายุ่งกับแม่กูเด้อสู
อืม
ห้ามมายุ่งกับแม่กู กูสิหาผัวใหม่ให้แม่กู จบนะ บัดนี้นะกูสิให้เลาเซิงซื่อซื่อ แต่บ่ให้มัก ไผแม่
จักบ่จัก บ่เคยเห็น
เป็นตาเซิงอยู่
เป็นตาเซิงอยู่
เออ เตรียมเซิงโลดซะ คันเป็นตานะ
<laughs>
ตามนั้นค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะพี่น้อง ผู้ได้ติดตามแม่ยายสอน ติดตามชม
อืม
ก็ให้เลิกก็เลิกได้อยู่พี่น้องฮะมาเห็นเพิ่นย่างเข้ามาเพิ่นมาเปิดกล้องแล้วคิดสงสารเพิ่นมาหัวใส่
ถ้ามันเปิดโคุยนี่แฮ่งก็คักแหล้วเนาะ
พระคน คนบางคนเคยเว้าเคยจานำกัน
นะแม่
โดย
ถ้ามันเปิดโคุยนี่แฮ่งคัก
<laughs>
อืม นี่เปิดกล้อง บ่เด้อพี่น้อง
แม่น
ถึงสิเชียร์ให้กลับไปหากันก็บ่เด้อ คันเลาอยากกลับก็ให้เลากลับไปผู้เดียวโลด อีแม่สอนนะ ข้อยบ่ไปนำ ข้อยอายคน
โอ้ยแม่ก็บ่กลับดอก แม่สติสตังค์แม่ก็ได้อยู่ แม่ก็ทำน่ะ
ตอนนี้มันยังใหม่แม่ยังทำใจบ่ทันได้
อืมแม่น
อืม
แล้วว่าแล้วว่า